ไม่จะแบบว่า แบบ อะไรมันก็เป็นหนูไปหมดไง ทั้งที่แบบ
แล้วตอนนี้เขาเข้าใจยังลูก
เขาเฉลยแล้วว่ามันว่าแบบเป็นใครอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก่อนที่จะเฉลยอะไรเงี้ย อะไรมันก็เป็นเราไปหมดเราก็เลยแบบ
อืม
เบื่อ
อืม
และแพนิคหนูก็ขึ้นด้วยไงให้โรควิตกกังวลหนูอะหมอให้หนูกินยาทุกวันใช่ไหมเพราะเราเครียด
อืม
งานอะไรเงี้ยแบบ งานเราเยอะอะแม่งานหนูเยอะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเมื่อวานก่อนก็เพิ่งแบบ เปิดขายสครับวันแรก
อืม
แล้วตะกร้ามันก็ปลิว เนอะเราก็เครียดของเราแล้วเมื่อวานเนี่ยเราก็ทำงาน ไม่รู้เรื่องหรอกจนแบบนั่นแหละ พี่เป๊กมาบอกก็แหละแล้วก็เข้าไปอ่านเม้นต์
อืม
พอเข้าไปอ่านมันก็ นั่นแหละมีความรู้สึก
แล้วตอนนี้เขาเข้าใจกันหมดเลยใช่ปะ
เขาก็รู้แล้วแหละว่าเป็นใครอะไรเงี้ย
เออ มันนะลูกใครทำไงก็ได้งั้น มัน ไม่เป็นความจริงที่อย่างเดียว ยกมือสาธุโมทนา จะไปจองเวรจองกรรมลูกไม่ใช่เราก็ไม่คือไม่ใช่เราลูก
เนี่ย กำลังจะไปส่งพ่อนะพ่อกำลังพี่เป๊กกำลังมาส่งกลับจากโรงพยาบาล เดี๋ยวจะไปส่งพ่อละ
พอกลับวันนี้เลยนะ
ใช่ใช่
หนูกินข้าวแกงอะไรป่ะเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวต้องกลับมาเล่นงานวันนี้สองงาน
ไม่ต้องไปคิดอะไรลูก ไปทำไงได้งั้นนะลูก มันไม่ใช่ตัวเราคือไม่ใช่ตัวเรา นั่นกับตัวก็ถามแล้วแฝง โถทาอนุลงไม่ตื่นไง
เพิ่งตื่นเมื่อคืนไปงาน กินยาเป็นนิกด้วย
กินนะลูกกินทุกวันไม่ต้องไปเครียดเรื่องงานเนี่ยไปทำเยอะ
มันก็ละ
งานเฉพาะงานแสดงเราก็เยอะแยะแล้ว
แค่นี้แม่เดี๋ยวอาบน้ำก่อนพ่อกำลังจะถึงแล้วหนูต้องไปส่งพ่อ
แล้วแม่ผัดกะเพราไว้ให้ไม่เผ็ด
จ้าจ้าจ้าแค่นี้นะ
เออ
จ้า